การรู้แจ้งเป็นเป้าหมายสูงสุดสำหรับพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย แล้วการรู้แจ้งจะเป็นไปได้ไหม และการรู้แจ้งมีความหมายอย่างไรกัน คนส่วนใหญ่คิดว่าการรู้แจ้งหมายถึงอะไร คิดถึงแสงสว่าง คิดถึงความฉลาด คิดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชั้นสูงใช่ไหม แท้จริงแล้ว มันเป็นเรื่องง่ายมาก พุทธะหมายถึงผู้ตื่นดังนั้นการรู้แจ้งจึงไม่เกี่ยวกับลำแสงสว่างใดๆ แต่เกี่ยวกับการตื่นของจิต พระพุทธเจ้ากล่าวว่าการรู้แจ้งคือจิตที่หลุดพ้นจากกิเลสอุปาทานโดยทั่วไปเราไม่ได้มองโลกอย่างที่มันเป็น เราเห็นโลกจากการนำจิตของเราเข้าไปจับ ทำให้มองเห็นเท่าที่จิตของเราเปิดให้เห็น เรามักใช้ความรู้ที่เรามีอยู่มาวิเคราะห์ และตีความสิ่งต่างๆว่าเรารู้แล้วอยู่บ่อยๆโดยเราเป็นผู้เปรียบเทียบ เราประเมิน เราตัดสิน เราชอบ หรือไม่ชอบ เรารัก หรือเกลียด เราสร้างความเป็นจริงจากจิต จากความคิดของเราเอง นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าเรียกว่ากิเลสอุปาทานกุญแจสำคัญของการรู้แจ้งก็คือจิตของเรานั่นเอง แต่เราจะทำอย่างไร ทำอย่างไรจึงจะควบคุมจิตของเราได้ เราไม่สามารถรู้แจ้งจากการศึกษาหาความรู้ ไม่สามารถรู้แจ้งผ่านทางปัญญา ความรู้แจ้งเป็นประสบการณ์ที่ไม่สามารถเรียนรู้ได้จากการอ่านตำรา เราสามารถสำรวจการทำงานของจิตเรา เมื่อเรานั่งอยู่เงียบๆ ขณะที่เราทำสมาธิ เราสามารถเห็นความคิดและอารมณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามา หรืออะไรก็ตาม ที่ทำให้จิตของเราเคลื่อนไหวตามไป เราสามารถมองดูมัน หลังจากที่ดูอยู่อย่างนั้น จะเห็นว่ามีช่องว่างระหว่างจิตผู้รู้ และจิตที่ถูกรู้ ขณะที่เราเฝ้ามอง ทันใดนั้น เราจะรู้ว่าจิตนั้นทำงานอย่างสมบูรณ์ได้ด้วยตัวเอง จิตคิด จิตรู้สึก และเราสามารถสังเกตการทำงานของจิต เราจึงรู้ว่าจิตผู้รู้ และจิตที่ถูกรู้ ไม่ได้เป็นสิ่งเดียวกัน เราพิจารณาอย่างต่อเนื่อง ช่องว่างระหว่างจิตนั้นจะกว้างขึ้น ความคิดต่างๆ และอารมณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นก็ค่อยๆแยกจากกันชัดขึ้น เสียงเรียกในหัวของเราก็คลายลง เงียบ สงบ และเกิดภาวะว่างเปล่า เรายังคงรู้ว่าเราอยู่ที่นี่ นั่งอยู่ มีชีวิตอยู่ แต่จิตของเราปล่อยว่าง ไม่มีความคิดนึก ไม่มีอารมณ์เหลืออยู่ มีแต่ความว่างเปล่า นี่คือสภาวะที่เราเรียกว่าจิตผู้รู้ตื่น นี่คือการรู้แจ้งขณะที่จิตตื่น ครั้งแรกนั้นเราไม่มีเงื่อนไขใดๆในจิต จิตเป็นอิสระ เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่เราเห็นโลกอย่างที่มันเป็น ปราศจากอุปทาน ปราศจากจิตที่ปรุงแต่ง เรามาถึงจุดที่เรียกว่าขณะนี้ ปัจจุบันนี้ จิตที่ตื่น รู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน การรู้แจ้งนี้ไม่ได้สร้างสรรค์จิตใหม่ การรู้แจ้งนี้เป็นการค้นพบสิ่งต่างๆที่มีอยู่แล้วว่ามันจะเป็นอย่างไร หรือเคยเป็นอะไร มีแต่ความว่างเปล่า เราต้องปฏิบัติ เพราะเราต้องคิดหาหนทางที่ดีที่สุด เพื่อที่เราจะได้เห็นโลกอย่างที่มันเป็น ปราศจากอุปทาน พร้อมๆกับอาจารย์ เราสามารถเริ่มการเดินทางสู่จิตของเรา ด้วยการปล่อยวาง ความคิด และอารมณ์ต่างๆ สู่ความว่างเปล่า เราต้องปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง ในที่สุด เราต้องปล่อยวางแม้แต่ความคิด ที่ต้องการการรู้แจ้ง ในช่วงแรกๆ การเข้าสู่ภาวะสงบปล่อยวางนั้น จะอยู่ไม่นาน ช่วงสภาวะแห่งการรู้แจ้ง เกิดชั่วพริบตา บางคนอาจสัมผัสได้ บางคนอาจจะไม่รู้สึกเลย หลายๆคน คาดหวังว่าการรู้แจ้งเหมือนการสับสวิตช์ไฟ การนั่งลงเหมือนคนทั่วไป ยืนขึ้นเสมือนนักบุญ มันจะเป็นไปได้อย่างไร มนุษย์ทุกคน มีจิตที่เต็มไปด้วยความคิด และอารมณ์ต่างๆเต็มไปด้วยความโกรธ ความโลภ มีกรรม มีความยึดมั่นถือมั่น ไม่มีใครสามารถละทิ้งสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ในชั่วพริบตา มันต้องอาศัยเวลา การรู้แจ้ง เป็นเพียงหนทางที่จะนำเรา ไม่ใช่ปลายทาง เราต้องมีความเพียรต่อเนื่อง เราปล่อยวางจากกิเลส ความหลง ไม่ใช่นั่งสมาธิอย่างเดียว แต่ต้องมีสติรู้ตัวในชีวิตประจำวันด้วย เราต้องค้นหาความว่างเปล่า ในโลกรอบๆตัวเรา ในทุกๆสิ่ง เมื่อนั้น เราจะสามารถเริ่มดำเนินชีวิต ในวิถีทางแห่งการรู้แจ้งที่แท้จริง ไม่ติดจิตที่ปรุงแต่ง แต่อยู่กับปัจจุบันเท่านั้น ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความจริง